สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุกผู้จุกคนนะครับอยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเนอะครับ วันนี้เปลี่ยนบ้าน หมู่หน้าหมู่ป้าเป็นก็มาเก็บผักจุ่มป่าที่ออกในแปลง เพาะกล้าของผมนะครับ เห็นสักสามสี่วันผมก็จะได้ปั่นแล้วก็จะเอากล้าลงเลยนะครับก็เลยบอก พ่อแม่พี่น้องครับที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับมาเก็บเอาผักจุ่มป่า ไปทำเป็นเมนูอาหารแบบบ้านๆนะครับ อะไรเนี่ยก็เอาก็เอาไปยำ ยำ
ไม่ยำใส่หมูชับ
อ๋อยำใส่หมูสับนะครับเอ่อตัวส่วนน้ำมันเห็นเนาะ
เออชั่วน้ำมันเหียมีหอมชั่วน้ำมันเหีย
ปลาโต้ครับยำใส่หมูสับนะครับ
ห้องก็ใส่น้ำปูเนอะนั้น
อ๋อมีน้ำปูด้วย ฟองก็ใส่น้ำปู เจ้าแม่ลาดบอกว่าจะเอาไปยำใส่ห้าใส่งาดำด้วยคั่วด้วยป่ะ
ใส่งาดำตัวเอง
โอ้ถ้าใส่งาดำด้วยก็เหมาะนะครับ เป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับส่วนใหญ่จะออกทางภาคเหนือภาคอื่นมีก็ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนอะครับนี่ครับพอครับ หน้าตาผักจุบป่าก็เป็นจีอี้นะครับ นี่ครับ เก็บใส่ถุงเลยนะครับอันนี้เราย้ำใส่ยังก็ ยังให้เจนเหมือนกันเนาะ
ปลาร้าเนาะใส่น้
อ๋อใส่ใส่หมูสับใส่น้ำห้าด้วยนะครับ ใส่น้ำห้าด้วยเห็นน้อยนัวนัวครับ จะได้สาวน้ำห้าหอมๆนะครับ นี่ออกเองตามธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่ ถ้าเขา หวานเข้าแห้งหวาน ย้อนแห้งนะครับจะบ่มีนะครับแต่นี่เป็นนาต้มนะครับเพราะว่าเตรียมแปลง ไว้เป็นแปลงพ่อกล้านะครับเป็นก็ออกเองต่างธรรมชาติจี้นะครับ ก็เป็นเมนูที่อู้ถึงก่อนหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ ว่าปีหนึ่งเป็นจะออกเหีย เหียครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นผักจุ่มป่านะครับถ้าบ่ใจหน้าฝนหน้ากลางมาสา น้ำออกมา ในนาจี้นะครับเปิ้นก็จะบ่ออกนะครับหน้าแรงบ่ออกนะครับ จะออกในช่วง เนี่ยครับ หน้าฝนน้ำเข้านาจี้นะครับ ถ้าเป็นนาแห้งแล้วก็ออกมาที่หลังเปิ้นก็จะบ่ออกเหมือนกันนะครับแต่นี่แช่น้ำไว้เป็นเดือนแล้วนะครับเพราะว่าเตรียมแปลงพ่อกล้านะครับ เปิ้นก็จะออกมาเป็นจี้นะครับเต็มให้นาเลยครับ นะครับพอหน้าตาใกล้ๆนะครับ ผักจุ่มป่านะครับตั้งเหนือห้องว่าผักจุ่มป่า นี่ครับมาเก็บกันครับ ไปฝากบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ บางคนก็ถามหานะครับบอกว่าใครซื้อแต่นะครับแต่บ่มีเวลาเก็บไปขายนะครับ แต่คนใดอยากก็มาเก็บเอาตีตรง นี่นะครับ มาเก็บเอาคนเดียวเลยครับทำเมนูแบบบ้านๆเมนู อร่อยเลย <laughs> ใส่น้ำหาดด้วยให้น้อยเนาะ ยอดน้ำหาดด้วยให้น้อย ใส่หมูสับเหียมีหอมใส่เหีย จีพริกแห้งกับเหียเนาะปลาตูเหมาะครับ เมนูหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ อู้ถึงก็หายากเหมือนกันนะครับผักจุ่มป่านี่ครับ บางทีบางตรงก็บ่ออกนะครับ แต่นี่ออกมาตามธรรมชาตินะครับนี่ครับ เต็มไหนาเลยนะครับ ใครอยากได้ก็มาเก็บเอาเนอะครับ อย่างสักสามสี่วันก็จะจะปั่นแล้วก็เอา กาเข้าลงแล้วนะครับ ก็มาเก็บเอาไปทำเมนูอาหารได้นะครับผักจุ่มป่า ดังเหนือห้องว่าผักจุ่มป่าต่างบ้านพ่อแม่พี่น้องห้องว่าผักอะอย่างครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยนะครับ
เก็บกากับเก็บตังฝันกันกันเก็บพอ
บะเจ้านี่ก็ยำไปแล้วนะครับ ผมได้ยำไปแล้วครับบะเจ้านี่ครับปลาโตครับยำใส่ปลาต้มครับ จีพริกกับ เอาแคบหมูกับนะครับ กับต้นหอมกับหอมป้อมครับเหมาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมนูแบบบ้านๆเมนูหนึ่งปีมีครั้งนะครับผักจุ่มป่าครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุผู้จุคุณนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับปะกันคลิปใหม่เน้อครับเมนูผักจุ่มป่า ก็มาเก็บเอาได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับปะกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ